บีเอ็มแม่งเล่นเนี่ย รอห้าสิบเอ็ดคนอ่ะ
ลองขอมา
อืม
หมอนกูเนี่ยนะนะเอาเข้าไปไว้นะ หมุนหมอนให้ผู้สูมือนี่ จบแล้ว
ปิดนะ
จบที่วันนี้เหรอแม่
จบแล้ว ปิดละ
บอกหา
จบละ อ้าวแซ่บครับว่าวันนี้มาม่าวันนี้อยากกินมาม่า
ละไม่กินลูก ก่อนยาแก้ อยู่ในห้องแอร์มันโตเย็นลงเนี่ย
ออกประตูเย็นแล้วมันอยู่ในแอร์เนาะ
เออ
เอ๊ะเธอไปพูดมัน
เออ มึงไม่ใส่ตั้งแต่แรก
เอ้าแม่ไม่บอกหนูอ่ะ
บอก
มันของมันเป็นของโอพีอ่ะ
น้อยสบายมันกินเหมือนน้องหนูได้กับยาเล็กไปเล็กไปเล็กเล็ก ไปเลยยาเล็กนี่ ไปยังกดมันนี่ท้องเหรอใจหาของอยู่
กดมาไปล่ะ
บ่เหลียวบ่ได้ลงไปเสร็จ
มันไปกดมาแล้วก็มากกับแม่เขา เห็นไหมอันอันนี้ไกลๆที่มันเป็นยักษ์ๆอ่ะ
มันอยู่ข้างนอกแล้วนี่หนังโจ๊กคุณแม่เขาออกไปไว้คุณแล้ว
มีสร้อยผมหรือเปล่าอ้าวบอกว่าไปไหนล่ะ
เรียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะได้ไปนอนแล้วมันยังเด็ก
ลูกที่น้องไปไว้คุณน้ำเพชร
มามามาไปอาบน้ำ ไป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 อาบน้ำไป เอาแม่ทำอะไรเสร็จก่อน แล้วก็ไปอาบน้ำนอนแล้วน้องปวด
แก้มเย็นเสียใหญ่เลย
หากิน
มึงเขามาอย่างบอกเลย
กินออกมาแล้วมาอาบน้ำ
โอ้ยบอกกี้ไข่มันแห้งกวนทองอยู่ แค่นี้เสียยายไม่ได้ไปกินยา แล้วน้องกันตามมึงยังไม่เสียไม่อยากไป
ไป ไป ออกไปอาบน้ำไป นี่มาบัวบัว กูรับข้างมึงแล้วก็สาวมาแล้วไป
นะ หลานชูเช็ดออกมา ไว้ให้นอนเปิดไว้ให้น้องนอนปิดเร็ว
มานี่มานั่งเก้าอี้ก่อน จะตัดผมใหม่ เร็ว มานั่งนี่
กินยา
นี่เร็ว
กินน้ำเข้าไปเนี่ยปิดไว้ก่อน
นั่งลงนี่ตัดผม
ให้น้องเล่นน่ะนะ
นั่งลงเขาให้ยืนให้นั่ง นั่งลง
เอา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 นางมันเนี่ยมองไม่แห้งสินะเอา อย่าไปเล่น
อยากเฉย
อย่าเล่นหนูไม่สบาย กินแล้วกินยาแล้วเนี่ยพอดีแล้วเนี่ย ไม่ต้องกินยาแล้วเนี่ย อืม
เดี๋ยว มันหนามาหายายเนาะ
อืม
มันหนามาดีๆเออมันยายจับตัวนั้นมัน
บอกกลัวตีมันกันหน้าบ่นี่ฮะ
อืม
มันเล่นให้นาวะฮะ
อยู่ซื่ออยู่ซื่ออย่าตี อยู่ไว้ อย่าตีนะ
กินน้ำเยอะๆให้มันเยี่ยวเยอะๆอร่อยไหมไอ้แก้ม
อืม อืม ขี่ข้อด้วยดิ ไปนอนไปนอน
กินหมดเยอะเนี่ย กินเกือบหมดเลยเนี่ยอ
อืม
แม่กินของหนู
ร่อยไหม
ซักออกซักออก
จนหนู ใส่แก้วเอง
อย่าอาบน้ำ
โอ้ เอากินแบบใครอ่ะ
อย่าอย่าไปนอนเอออย่าอาบน้ำ
แบบไม่ไม่ทำ
ว่าไปกินแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
เดี๋ยวอาบน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อันนี้แค่นี้
เอาแม่เอาอันนี้
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยว
นี่มันนิดเดียวเองมันจะอิ่มเหรอ
มันร้อนอยู่เลย แม่